สวัสดีครับวันนี้ธาราครับพาลูกค้ามาชมนะครับสวนส้มโอที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับพื้นที่ตำบลวังดาลอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ เป็นสวนส้มโอ ทั้งหมดเลยนะครับ สวนส้มโอมีบ่อน้ำมีระบบน้ำ เรียบร้อยครับ นะฮะบ่อน้ำครับ มีบ้านสองหลังครับ ด้านหน้านี้ติดถนน ด้านหน้าติดถนนลาดยางหน้ากว้างประมาณ300 เมตรได้ครับ สวนส้มโอ20 ไร่ครับ แปลงนี้20 ไร่ มีบ้านสองหลัง เข้ามา ปรับปรุง บำรุงรักษาเพิ่มเติมเก็บผลผลิตขายได้เลยครับ แปลงนี้ ส้มโอออกผลผลิตแล้ว มีบ้านพักด้วยนะครับบ้านหลังใหญ่เลยนะครับสองหลัง สองครอบครัวครับ สองครอบครัวใหญ่ๆครับแบ่งกันคนละหลังก็ได้ครับตรงนี้ นู่นเลยนะครับหนึ่งหลัง ตำบลวังดาลอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ นะฮะส้มโอ ติดถนนลาดยาง ติดถนนลาดยางหน้ากว้าง300 เมตรเลยนะครับไฟฟ้าน้ำประปามีครับมีบ่อบาดาลด้วยนะครับด้านใน เนี่ยถนนลาดยางฝั่งนี้ครับ ครับลูกค้าที่สนใจครับติดต่อธาราเข้ามาครับเข้ามาชมพื้นที่จริง ราคานี้คุยกับเจ้าของได้โดยตรงเลยครับแปลงนี้ โฉนดคุดแดงนส.4 จ พร้อมโอนครับ โทรหาธาราที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 086018 3 ตัวต่อด้วย56ครับ เดี๋ยวธาราพามาดู นะครับ ถนน นะครับติดถนน 300 เมตร ด้านหน้าครับมีฟาร์มไก่เล็กๆครับอยู่ตรงนี้ ครับโทรหาธาราครับที่เบอร์โทรศัพท์ 0860188856 ครับ 086018 3 ตัวต่อด้วย 56 นะไฟฟ้า 3 เฟสครับสามารถเชื่อมต่อได้ บ้านสองหลังนี้มี คนพักอาศัยอยู่นะครับ ปัจจุบันนะเจ้าของยังอยู่ครับ เฝ้าสวน นะครับปลูกอินทผลัมครับ ถ้าจะปลูกทุเรียนครับก็ปลูกทุเรียนแซมตรงพื้นที่ว่างได้ครับอนุบาล นะพอทุเรียนโตก็ส้มโอจะโละหรือจะเก็บไว้ก็ได้ครับ นะฮะอินทผลัม อันนี้เป็นบ่อสำรองครับ ไม่ใช่บ่อสำรองครับบ่อพักน้ำนะบ่อพักน้ำก่อนที่จะใช้ปั๊มนะครับ สูบโน่นฮะ ปั๊มสูบขึ้นไป ผ่านระบบท่อสปริงเกอร์ครับ รดน้ำอัตโนมัติไปเลย